สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เหมือนฝัน สิบสอง ล้าน เหมือนฝัน สองผัวเมียเฮลั่น ถูกรางวัลที่หนึ่ง รวย สิบสอง ล้าน เผยซื้อเพราะเลขสวยดี เหมือนฝัน สองผัวเมียเฮลั่น ถูกรางวัลที่หนึ่ง รวย สิบสอง ล้าน เผยซื้อเพราะเลขสวยดี เตรียมเอาเงินไปใช้หนี้ ปรับปรุงร้านส่งน้ำแข็ง และเก็บให้ลูกเรียนหนังสือ วันที่ สอง พฤษภาคม หกห้า นายนพดล มารีกุก อายุ สามสิบเก้า ปี และนางสาวแสงเดือน พรหมแพร อายุ สามสิบแปด ปี ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน เดินทางเข้าพบ ร้อยตำรวจโทหญิง เจนจิรา ทิพดี รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพิจิตร เพื่อแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน หลังเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง โดยนำลอตเตอรี่หมายเลข หกห้าแปดหกสี่สอง งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม หกห้า จำนวน สอง ใบ ได้รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท มาเป็นหลักฐานด้วย นายนพดลกล่าวว่าตนมีอาชีพส่งน้ำแข็ง โดยเมื่อวานนี้ได้ไปส่งน้ำแข็งให้ลูกค้าในตลาดเทศบาลสอง อำเภอเมืองพิจิตร จากนั้นก็แวะหาซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งวันที่ซื้อคือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ตรงกับวันแรงงานพอดี ตนชอบเลขท้าย หกสี่สอง เลขสวยดี จึงซื้อไว้ สอง ใบ ในราคาใบละ หนึ่งร้อย บาท กระทั่งถึงเวลาหวยออก พอรู้ว่ารางวัลที่หนึ่ง ตรงกับเลขที่ซื้อ ตนกับภรรยาก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเหมือนฝัน โดยเงินที่ได้มาจะนำไปใช้หนี้ และอีกส่วนหนึ่งจะแบ่งไว้ปรับปรุงร้านส่งน้ำแข็ง รวมทั้งแบ่งทำบุญ ที่เหลือจะเก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ